พอผมได้ใช้ก็เลยมาป้ายยานะครับกับแว่นถนอมสายตา OPHTUS รุ่น Zero ที่มีเลนส์ตัวล่าสุดอย่าง Retina X Amber เรียกว่าเล่นเกมนานแค่ไหนก็ไม่ปวดตาเลยสักนิด และทีเด็ดก็คือขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลก ใส่พร้อมหูฟังนานแค่ไหนก็ไม่เจ็บหู เรียกว่าเป็นแว่นที่คิดขึ้นมาเพื่อเกมเมอร์เพราะขนาด pro player และสตรีมเมอร์ชื่อดังยังเลือกใช้ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใส่โค้ด NECROSS รับส่วนลด 100 บาท จัดไปดีครับ ถูกขนาดนี้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ MCU Update นะครับ ซึ่ง MCU เนี่ยย่อมาจาก M นี่ก็คือ Marvel นะครับ C ก็ Comic แล้วก็ Cinematic นะครับ แล้วก็อัปเดตก็แน่นอนนะครับ เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวจากหนังและการ์ตูน ซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยมันเป็นบทวิเคราะห์นะครับ เป็นการสันนิษฐานและเป็นทฤษฎีที่อาจจะเป็นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ และเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เกี่ยวโยงกันถึง 3 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือตัวละครอย่าง Gamora Adam Warlock และภาพยนตร์เรื่อง Thor Love and Thunder หรือว่า Thor 4 นะครับแหม3นิ้วเป็นลูกเสือเลย ทั้ง 3 เรื่องนี้เนี่ยมันมาเกี่ยวโยงกันได้ยังไงอ่ะเอาเป็นว่าเราย้อนกลับไปเริ่มพูดถึง Avengers Endgame กันแล้วกันนะครับ คืออย่างที่รู้กันว่าหนัง Avengers Infinity War เนี่ย ธานอสได้ผลัก Gamora คนเดิมที่เดินทางร่วมกับการเดียนเนี่ยตกเหวบนดาววอร์เมียนะครับเพื่อแลกกับ Soul Stone และทีนี้ใน Avengers Endgame เนี่ย Gamora ก็ได้เดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็น Gamora จากอีกไทม์ไลน์หนึ่งนั่นก็คือปี 2014 โดย Gamora คนนี้เนี่ยเป็น Gamora ที่แบบไม่เคยรู้จักทีมการเดียนมาก่อน ไม่รู้จักสตาร์ลอร์ดจำความสัมพันธ์ไม่ได้เพราะว่าเป็นตัวตนจากอดีต แต่ในระหว่างที่เนื้อเรื่องกำลังดำเนินไปเนี่ย Gamora จากปี 2014 นะครับก็ถูกเนบิวล่าคนปัจจุบันเกลี้ยกล่อมจนเธอตัดสินใจทรยศธานอสและกลับมาเป็นพวกฮีโร่ในช่วงท้าย และเมื่อการต่อสู้ทั้งหมดทั้งมวลจบลงเนี่ย Gamora จากปี 2014 ก็หายตัวไป ทีนี้หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ Gamora เนี่ยหายไปไหนนะ พอ Gamora หายตัวไปเสร็จเนี่ยมันก็มีสักประมาณ 2 ประเด็นนะครับ2ประเด็นคือประเด็นแรกเนี่ยแฟนๆหนังหลายๆคนมีความรู้สึกว่ารับไม่ได้นะครับที่ Gamora คนใหม่เนี่ยจะมาแทนคนเดิมที่สร้างความทรงจำกับทีมมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีกระแสที่แบบเฮ้ยอยากให้คืนชีพคนเดิมกลับมาจังเลย ซึ่งมันเป็นไปได้ไหมอันนี้เนี่ยต้องรอดูในอนาคตนะครับแต่ถ้าถามผมว่าสิ่งนี้เนี่ยมันควรจะเกิดขึ้นกับตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าอ้างอิงตามใน comic นะ Gamora เนี่ยไม่ใช่คนของ Earth 616 ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เธอปรากฏตัวในหนังสือการ์ตูนครั้งแรกเลยด้วยซ้ำนะครับก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วใน Super Heroes Profile นะครับ ถ้าอยากฟังละเอียดละเอียดก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังแบบสังเขป คือตัวละครอย่าง Adam Warlock เนี่ย เป็นศัตรูตัวฉกาจที่ธานอสรู้สึกว่าแบบมันเป็นเสี้ยนหนามมากๆเลย เพราะฉะนั้นธานอสก็เลยเฝ้ามองความเป็นไปของชีวิตอดัมวอร์ล็อกผ่าน time machine นะครับจนไปถึงอนาคตประมาณสัก 20 ปีข้างหน้า พอเวลาผ่านไป 20 ปีเนี่ยแทนที่อดัมวอร์ล็อกจะอ่อนแอลง แต่แบบมันกลายเป็นว่าอดัมวอร์ล็อกเนี่ยกลายเป็นตัวตนที่ชั่วร้ายที่เรียกว่าเมกัสหรือว่ามากัสนะครับแถมเจ้ามากัสคนนี้เนี่ยยังตั้งศาสนาลัทธินิกายขึ้นมาที่ชื่อว่า Universal Church of Truth นะครับผมหรือว่าศาสนาจักรแห่งความจริง โดยการเผยแผ่คำสอนของศาสนานี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะป่าเถื่อนนะครับ เพราะว่าเมกัสเนี่ยต้องการที่จะสร้างสาวกไปทั่วจักรวาลเลย พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดดาวดวงไหนเนี่ยยอมเข้ามาเป็นสาวกของศาสนานี้ก็จะถูกไว้ชีวิต แต่ถ้าดาวดวงไหนต่อต้านก็จะถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และช่วงเวลาในอนาคต 20 ปีข้างหน้านั่นก็คือ Earth 7528 ซึ่งเป็นไทม์ไลน์ของ Gamora เนี่ยธานอสได้เดินทางไปช่วยเธอมาจากเซนฮูเบริสหรือว่าเซนฮูเบรีซึ่งเป็นดาวบ้านเกิดของเธอ เพราะฉะนั้นธานอสจึงพา Gamora จากอนาคตเนี่ยย้อนมายังไทม์ไลน์ปัจจุบันแล้วเลี้ยงดูให้เป็นนักฆ่านะครับเพื่อที่จะใช้เธอเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสังหารอดัมวอร์ล็อกในปัจจุบันนั่นเอง เอาล่ะทีนี้คงจะพอเห็นภาพกันแล้วนะครับกับ Gamora ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยใน Earth 616 ใน comic เนี่ยเธอก็ไม่ใช่ตัวตนจากจักรวาลหลัก เพราะฉะนั้นใน MCU ถ้า Gamora จะเป็นตัวตนจากปี 2014 และดำเนินเรื่องต่อไป ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผล เพราะว่าเป็นตัวละครจากต่างจักรวาลเหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือ Gamora จากปี 2014 เนี่ยเขาหายไปไหน หลังจากการต่อสู้เสร็จนะฮะงานศพโทนี่สตาร์ก็ไม่มานะครับเธอหายตัวไปที่ไหน คือจริงๆมันก็มีแนวคิดนะครับหรือว่าทฤษฎีที่แฟนๆต่างประเทศเนี่ยคาดเดากันไปต่างๆนานา อย่างเช่น เธออาจจะไปที่การ์เด้นหรือว่าดวงดาวที่ธานอสเนี่ยใช้ชีวิตอยู่หลังเกษียณหลังจากที่เขาดีดนิ้วฆ่าคนครึ่งจักรวาลไปแล้ว แต่จุดประสงค์ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดูอ่อนไปหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเธอจะไปทำอะไรที่นั่น แบบสู้เสร็จไม่มีเป้าหมายชีวิตก็เลยอยากจะไปใช้ชีวิตแบบพอเพียงบนดาวดวงนั้นเหรอดาวที่ธานอสตายอย่างนั้นเหรอคือถ้าถามว่าอ้าวแล้ว Gamora รู้ได้ยังไงว่าธานอสมีดาวที่เขาอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ คืออย่าลืมว่าระหว่าง Gamora กับเนบิวล่าเนี่ย Gamora เนี่ยเป็นลูกรักมากกว่าเนบิวล่าตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นขนาดเนบิวล่าเนี่ยยังรู้เลยว่ามันมีดาวที่ชื่อว่าการ์เด้นซึ่งธานอสอยากจะไปใช้ชีวิต แล้วทำไม Gamora ถึงจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ล่ะแต่ว่าก็มีจุดหมายปลายทางหนึ่งของ Gamora ที่ดูค่อนข้างจะน่าสนใจและมันค่อนข้างจะเชื่อมโยงกับอดัมวอร์ล็อกได้ในอนาคตนะครับนั่นก็คือการเดินทางกลับสู่ดาวบ้านเกิดนั่นก็คือเซนฮูเบรีหรือว่าเซนฮูเบริสคือตอนนี้ Gamora จากอดีต ซึ่งมาใช้ชีวิตอยู่ในไทม์ไลน์ปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่าเธอเนี่ยขาดเป้าหมายในการดำเนินชีวิต เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเธอถูกธานอสชุบเลี้ยงมา คือใน MCU นะครับดาวเซนฮูเบรีเนี่ยเป็นหนึ่งในดวงดาวที่มีประชากรมากเกินไป และทรัพยากรของดวงดาวเนี่ยมันก็ไม่มากพอที่จะใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นธานอสเนี่ยก็เลยนำกองทัพ Black Order หรือว่า Child of Thanos เนี่ยเดินทางไปที่ดาวบ้านเกิดของ Gamora พร้อมกับทหารชิทอรีและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชากรลงครึ่งหนึ่งนะครับทำให้เผ่าพันธุ์ของ Gamora เนี่ยหายไปเลยครึ่งหนึ่งและทั้งคู่ก็ได้เจอกันตอนนั้นแหละนะครับ Gamora ก็ถูกธานอสเก็บมาเลี้ยงแต่ตอนนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย Gamora อาจจะเดินทางกลับไปยังดาวบ้านเกิดก็ได้นะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็มีประเด็นที่น่าขบคิดนั่นก็คือ หลังจากที่ Gamora ได้จากดาวบ้านเกิดของเธอมาเนี่ยมันเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นบ้าง ย้อนกลับมาที่ comic นะครับ อย่าลืมว่าดาวเซนฮูเบรีเนี่ยถูกศาสนาจักร Universal Church of Truth ทำลายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ซึ่งศาสนาดังกล่าวเนี่ยมันเกิดมาจากอีกร่างที่ชั่วร้ายของอดัมวอร์ล็อกนั่นก็คือมากัส เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Gamora เดินทางกลับไปยังดาวบ้านเกิดเนี่ยเธออาจจะพบกับโศกนาฏกรรมที่คาดไม่ถึงก็ได้ โอเค กลับมาที่ Adam Warlock กันบ้างนะครับ Adam Warlock เนี่ยเคยถูกใส่เป็น Easter egg มาแล้วใน Guardians of the Galaxy ภาคหนึ่งในบ้านของทาเนเลียทิวาน The Collector นะครับมันจะมีรังไหมอันนึงรูปร่างเหมือนในการ์ตูนเลยเหมือนใน comic เลย และทีนี้เนี่ยทุกคนก็แบบเอ้ยนี่ใช่ Adam Warlock หรือเปล่า แต่ว่า Easter egg ยังไงซักก็ยังเป็นแค่ Easter egg นะครับเพราะในเวลาต่อมาสังฆราชินีอเยชาใน Guardians of the Galaxy ภาค 2 เนี่ยก็ได้เปิดเผยว่า ตอนนี้เนี่ยเธอกำลังปรับปรุงนะครับมนุษย์ที่เหนือมนุษย์ภายในรังไหมสีทองอร่ามเลย และนั่นก็คือ Adam Warlock ของ MCU โดยในตอนนี้เนี่ยภารกิจในการตามหา Gamora นะครับเป็นหนึ่งในภารกิจที่ทีม Guardian อยากจะทำมากๆเลย เพราะว่าสตาร์ลอร์ดเนี่ยต้องการที่จะเจอเธออยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเซนฮูเบรีซึ่งเป็นเรื่องราวระหว่างศาสนจักรกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์บนดาวเธอเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แค่ไหน ทีนี้มาดูการให้สัมภาษณ์ของเจมส์กันกันบ้างนะฮะ โดยในตอนแรกที่อเยชาเปิดเผยว่าเธอกำลังปรับปรุงกำลังสร้าง Adam Warlock เนี่ย คนดูก็จะแบบโอ้ยเราจะได้เห็น Adam Warlock เป็นตัวร้ายในภาค 3 แน่เลย เพราะว่าแบบชาวโซเวอเรนเนี่ยเกลียด Guardian มากๆนะครับ เพราะว่าไอ้ล็อกเก็ตเนี่ยมันไปขโมยแบตเตอรี่จากดวงดาวนั้นมา และด้วยชนวนความแค้นนี่แหละทำให้เธอได้สร้าง Adam Warlock ขึ้น เพื่อตามไล่ล่า Guardians of the Galaxy นะครับ แต่ในเวลาต่อมาเนี่ยเจมส์กันก็บอกว่า Guardian ภาค 3 ซึ่งเป็นการปิดไตรภาคเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ไทม์ไลน์ที่ดีนักที่ Adam Warlock จะออกมาโลดแล่น เพราะฉะนั้นเราควรจะตัดความเป็นไปได้นี้ทิ้งเลยไหม ผมว่ามันก็ยังไม่ควรที่จะตัดความเป็นไปได้นี้ทิ้งนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าในแผนของ Guardian เนี่ยจะไม่มีภาคต่อเนี่ยจะไม่มีภาค 4 เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าสมาชิกในทีม Guardian ต้องหมดบทบาทลงในภาคต่อไป ไม่แน่ว่า Rocket กับ Groot เนี่ยอาจจะเดินทางไปกับทอก็ได้ เพราะว่าหลังจาก Endgame เนี่ยทอได้ขอขึ้นยานไปกับพวก Guardian ด้วย ซึ่งมันเป็นจุดเชื่อมโยงว่าเฮ้ย อย่างน้อยๆครั้งหนึ่งเนี่ยการเดียนได้มาช่วยเหลือจักรวาลนะครับต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับชาวโลก เพราะฉะนั้นทอที่เดินทางไปด้วยเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเชื่อมว่าแบบ ทีมการเดียนที่เคยมีเรื่องราวเป็นเอกเทศมาตลอดเนี่ยมันยังมีสายใยมีความเชื่อมโยงกับเหล่าฮีโร่บนโลกอยู่ และที่สำคัญเลยเนี่ยตัวร็อกเก็ตกับกรูทเองก็เคยร่วมเดินทางกับทอไปที่เนดาเวเลียเพื่อสร้างค้อนสตอร์มเบรกเกอร์ดังนั้นก็ไม่แน่ว่า 2 ตัวละครตัวนี้ถ้าไม่ตาย อาจจะไปโลดแล่นใน Thor Love and Thunder ก็ได้นะครับ ซึ่งทอภาค 4 เนี่ยก็อาจจะเป็นการส่งต่อหลาย ๆ อย่างนะครับ อาจจะเป็นการสิ้นบทบาทของทอ ทออาจจะขึ้นเป็น king คนใหม่ของแอสการ์ดแล้วก็อาจจะให้เจนฟอสเตอร์เนี่ยได้เป็นเทพีแห่งสายฟ้าคนต่อไป แต่ความเป็นไปได้ที่อดัมวอร์ล็อกจะมาปรากฏตัวในทอ 4 เนี่ยมันค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยใน comic เนี่ยพลังของ Adam Warlock เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูสีคู่คี่กับธานอสเลยทีเดียว คือถ้าได้มาเป็นพวกเนี่ยผมบอกเลยว่าพวกฮีโร่จะได้มีความพร้อมในการต่อสู้รับมือกับภัยอันตรายระดับ cosmic แต่ถ้าเกิด Adam Warlock เนี่ยกลายเป็นศัตรูแล้วก็มันจะกลายเป็นหายนะที่ประเมินไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า Gamora จะเดินทางกลับไปที่ดาวบ้านเกิดไหมและที่ดาวบ้านเกิดของเธอจะประสบกับเคราะห์กรรมอะไร โดยเราก็ต้องมาดูว่าไทม์ไลน์ต่างๆที่มันดำเนินไปเนี่ยมันมากพอที่จะทำให้ Adam Warlock เนี่ยฟูมฟักอะไรขึ้นมาได้หรือเปล่า คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน Guardian 3เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัว Adam Warlock โผล่มาก็จริงนะครับ แต่มันอาจจะเป็นภัยคุกคามที่เขาสร้างขึ้น แล้ว Guardian ต้องตามแก้หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีข้อมูลอะไรที่หลุดออกมานะฮะ ก็ต้องรอดูนะครับ ส่วนทอ4ถ้าถามว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ Adam Warlock ควรจะปรากฏตัวไหมผมว่ามันเป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วใน comic เนี่ยทอเป็นหนึ่งในคนแรกๆเลยที่ Adam Warlock ได้พบและได้ประมือด้วยนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็น Easter egg ที่เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้ พอดูมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับ คิดว่ามันอาจจะเป็นยังไงเป้าหมายของ Gamora เนี่ยเธอจะเดินทางไปที่ไหน Adam Warlock จะโผล่มาในหนังเรื่องใด แล้วก็คุณอยากเห็นอะไรในทอ4นะลองคอมเมนต์มาดูครับ เสนอแนะไอเดียสนุกๆ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างฮาๆ ส่วนผมนี่ก็ต้องขอจบรายการลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับหัวข้อฮีโร่ใหม่ใน comic นะครับทั้ง 5 คนที่คุณจะได้เห็นในเดือนกันยายนนะครับ ไว้เจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า